สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ นะครับดันด้นมาอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ มาเจอบ้าน เซียนนกเขาใหญ่นะครับ แต่ ถามยายบอกว่า คุณพ่อนะครับ ไปสวนไปไร่ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลย รอนะครับ รอสักนิดนึงครับพี่น้องเผื่อแกมานะครับ ก็เลยแบบ นั่งฟังนกไปเรื่อยนะครับ พี่น้องครับ คุณพ่อก็ถือว่านกเยอะอยู่ครับ ผมนับดูก็ร่วมๆ ประมาณ 10 กว่านะครับ 10 กว่าตัว นะครับได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ตัวไหนนกป่าตัวไหนนกเชลยใหม่ตัวไหนนกที่เป็นนกต่อแล้ว นะครับ พี่น้องครับ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินสามกุกห้อยนะครับ มีสามกุกห้อยนะครับ เมื่อกี้ตัวหนึ่งนะครับ ขันอยู่เมื่อกี้นะครับ ตอนแรกนึกว่านกสองกุกนะครับ แต่พอดูฟังไปฟังมาเป็นนกสามกุกห้อยนะครับ ก็ นะครับนกเต็มบ้านเลยพี่น้องครับ อันนี้เป็นบ้านขุนด่าน นะครับ บ้านขุนด่านผมก็ ขี่ผ่านเป็นประจำครับ เวลาผมไปทำคลิปนะแต่ว่าไม่ได้แวะเข้ามาสักทีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเซียนนกนะครับ อยู่ในบ้านนี้ด้วย แต่คิดว่าน่าจะมีพี่น้องครับ มีแน่นอน แต่ว่า เราไม่รู้จักเฉยๆนะครับนี่ แถวหน้านี่ก็ประมาณ 4 ตัวนะครับ หลักๆเลยนะครับ แต่ตรง ข้างนี้ก็ ประมาณ 8 ครับพี่น้องครับฝั่งละ 4นะครับ นี่ ถามยายยายบอกว่าพ่อไปต่อ เกือบทุกวันนะครับ มีช่วงนี้แหละนะครับที่ พ่อไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็ ไปขุดมันครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ นะครับนี่ ก็ดูเบื้องต้นนะครับพี่น้องครับ ก็ตอนแรกก็รอแหละครับ เดี๋ยวเผื่อมันค่ำก่อนนะครับ ก็เลยแบบ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้มาใหม่ ถ้าเกิดวันนี้ไม่เจอนะครับ ท่านชื่อว่าพ่อรักนะครับพ่อรักบ้าน ขุนด่านนะครับ ยายบอกว่าเมื่อวานเมื่อก่อนก็ไปต่อก็ได้อยู่ครับนก แต่ผมดูแล้วนกโซนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับ สวยนะครับนี่ตัวหนึ่ง นะครับ ดูนะขออนุญาตนะครับพ่อรักนะครับดู นะครับเบื้องต้นนะครับ น่าจะเป็นนกใหม่นะพี่น้องโซนนี้ นะ หางนี่ยาว นะครับ นี่ ครับ นี่หางกุดนะครับนี่หางสั้นแล้ว คือมันจะเป็นนกพูดง่ายว่าเป็นนกโคกนะครับเป็นนกโคกนะครับ ออกมาจาก เลี้ยวออกมาจาก ภูเขาก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับบ้านคุณด่านนะครับ จะเป็นนกโคก นกโคกเนี่ยมันจะตัวเล็กนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่บ่อด้วยแหละนะครับแต่ว่าส่วนมาก นะครับส่วนมากนกโคกจะเป็นนกที่ ตัวเล็กครับพี่น้องครับ ตัวเล็ก ก็ส่วนใหญ่นะครับอันนี้โอ้โห ครับนี่ ครับ โซนนี้น่าจะเป็นนกใหม่นะครับดูจากการแขวนการห้อยแล้วก็คือไม่บังไม่ปิดไม่คุมอะไรเลย นะครับเนาะ ถ้าเป็นนกใหม่ก็มีปัญหาครับนี่ อันนี้ก็ถือความห่างก็น่าจะประมาณ ตัวละเมตรนะครับนี่ขนาดนกใหม่นะ นกใหม่ตัวละเมตรละเมตรก็โอเคครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวหนึ่ง ครับ นะครับนกขันอยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้นกใหม่ชัวร์ๆนะครับ โอ้โหดูครับพี่น้องครับ ข้างหลังอีกเพียบเลยครับ นะครับดูข้างหลังอีก 1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ตัว8กับตัวนู้นหรือครับไกลๆนั่นแหละครับ โซนนี้น่าจะเป็นนกใหม่นะครับอันนี้คือ กลางตะข่ายนะไม่ใช่อะไรนะครับกันนกกระจอก นะครับตรงนี้นะครับ โอ้เยอะเยอะครับแสดงว่านกต่อก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ ถ้าเฉลยอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ นกใหม่ แน่ๆครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราจะแบ่งนกใหม่คือถ้าเป็นไม่ได้นะตัวไหนที่หางไม่หักเนี่ยนะครับพิจารณาเลยนะครับเป็นตัวแรก นะครับตรงนี้ นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยครับ เวลาเขาดิ้นเขาจะดิ้นเป็นนะครับพี่น้องครับเขาจะดิ้นแล้ว หนึ่งไม่เขาคือพวกนี้คือพูดง่ายๆเลยว่านกยังไงก็ไม่ดันกรงครับ จะดีครับหางไม่หักเลย นี่แหละครับก็คือ หางไม่หักผมเห็นหนึ่งตัวนะครับนี่ตัวที่สองอีก นะครับนี่สองตัวแล้วที่หางไม่หักสามตัวนู้นครับตัวริมนู้นเลย นะครับแล้วก็ตัวแรกเมื่อกี้นี้ นะครับแต่ว่าตัวแรกเนี่ยโอ้โหสวย นะครับสีโดนใจ นะครับสีโดนใจวัยรุ่น <laughs> รุ่นไหนไม่ทราบนะครับ <laughs> เนี่ยตัวนี้สวย ขาใหญ่ โดนตาโดนใจเลยครับนกตัวนี้ ดูลายชัดๆครับพี่น้องครับ ตัวโตด้วยพี่น้องครับ ออก สีเหลืองๆครับ ยังไม่ถ่าย ยังไม่ถ่ายเป็นขนบ้านนะครับนี่ ก็สนใจครับสนใจนกตัวนี้ นะครับ ทีเด็ดอะไรยังไงก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ก็ไม่กล้าเอาลง นะครับยายบอกว่าแต่ก่อนเต็มบ้านเลยพี่น้องครับ อันนี้ลดลงแล้วนี่นะครับเพราะว่าเคยทะเลาะกันครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:38นะพี่น้องครับ ก็คงจะยังไม่มานะครับผมพ่อรักคุณดาดนะครับยังไม่มาเดี๋ยวผม ขอเช็คนกแล้วกันนะครับโดยการเปิด YouTube ล่อแล้วกันพี่น้องครับ จะได้ฟังเสียง นะครับก็เอา เสียงเจ้าสองครับนะครับล่อ ลองดูนะครับจะเป็นอย่างไร เปิดเสียงเจ้าสองนะครับตอนนี้ ครับนู่นครับ เสียงเล็กครับตัวนู้น นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงกลางหนึ่งกุกครับ ครับน่าจะเป็น นกต่อคุณพ่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ตกใจผม <laughs> ครับก็ถือว่าไปฟังได้ครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ไว้ใต้นี้แล้วกันไหมนะครับ อู้ พี่น้องครับ ตัวนู้นเสียงกลาง ครับ เสียงกลางไปใหญ่เลยครับคูแล้ว โอ้ มันคูใส่นกกระจอกครับ โอ้ตัวนี้เป็นนกสองดาว ครับ วงเขียวเนี่ยนะครับ โอ้เสียงดีครับเสียงดีเสียงกลางตัวนี้กลางนวลนะครับ นกตัวนี้ ผมติดไปเอ้า เป็นสองมีติดสองกุกห้อยเลยครับนกตัวนี้ เมื่อกี้ออกหนึ่งคำ แต่ตัวนู้นนะเสียงเพราะพี่น้อง ไปดูตัวหน่อย ไปดูตัวหน่อยครับ โอ้โห นกกระจอกครับ เยอะมากนะครับ นี่ครับ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับ นกตัวเมื่อกี้ โอ้ โอ้ สวยครับนกตัวนี้ ตัวนี้เสียงเพราะพี่น้อง โดนใจ โดนใจเลยครับตัวนี้ ขอดูตัวนิดนึงครับพี่น้องครับ เป็นนกฝึกหรือเปล่าครับนี่ โอ้ ครับ เอาเรื่องเหมือนกันครับ นก สวยครับ สวย ไม่กล้าลงมาดูครับ เจ้าของไม่อยู่ อ้าว ตัวนี้ ตอนนี้ออกสองกุกยาวแล้วครับ ทีนี้ <laughs> เมื่อกี้กุกหนึ่งยาวๆ ทีนี้มาสองกุกยาวๆ ตัวนี้สองดาวนะพี่น้อง นั่นนะครับ คอแหงนคอบิด อ้าว ก็คงจะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะขอเบอร์ทงเบอร์โทรแกไว้นะครับ แล้วค่อยจะมาไอ้นั่นใหม่นะครับ ค่อยจะมาหาพ่อรักใหม่นะครับ ก็เห็นสวยๆหลายตัวอยู่ครับเมื่อกี้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับ ผมว่าต้องมีทีเด็ดอยู่ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงสองตัวแล้วผ่านนะครับ ตัวนี้เสียงกลางนะครับ แต่ตัวนู้นเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ เพราะตัวนั้นนะเสียงเต็มดีครับ นกตัวนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ เสียงนะครับ เสียงไม่ส่งอะเนาะ เป็นนกเสียงกลางอยู่แต่เสียงไม่กลางไม่ส่งนะครับ เอาประมาณนี้ครับ ก็เช่นเคยครับผม รอติดตามคลิปหน้านะครับ เอาไว้ประมาณนี้ครับ ก็เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ ไปได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใคร สำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ